ไลฟ์สไตล์ชีวิตเป็นคนที่ชอบ outdoor มาก มีชีวิตอยู่ตามไซต์งานเป็นส่วนใหญ่ วันหนึ่งก็มามองที่บ้านของตัวเอง คือ space เราก็มีนะ แต่ทำไมยิ่งนับวันเราไม่ได้ออกไปใช้เลย ทั้งๆที่เราเองอ่ะก็มีอาชีพทำหมู่บ้านจัดสรร ส่วนซัพพลายเออร์ก็มีเยอะแยะเลย เขาก็เข้ามาคุย ทุกคนก็ offer แบบจะช่วยทำบ้าน แต่เราก็คิดว่าไม่เห็นมีใครมาถามเราเลยอะว่าเราอะอยากจะได้อะไร อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นเลย ที่ทำให้เราพยายามจะหาว่าใครนะ ที่เขาจะเริ่มถามเราว่าทำไมจะทำ แล้วเราก็มาเจอกับกิ่งก้านใบ คือแนวความคิดของทางกิ่งก้านใบเนี่ย เราสังเกตจากสิ่งที่เขาทำ เขาอยากจะให้คนออกไปใช้ ซึ่งมันก็ตรงกับความต้องการของเราเลยแหละว่าเราก็อยากจะออกไปใช้ เราจึงคิดว่าที่เราเลือกเขาเนี่ย เพราะความที่เขาเป็น professional มากๆ ซึ่งเขาก็จะไม่ compromise กับสิ่งที่ไม่ใช่เลยนะ คือเขาเป็น professional จริงอะและที่สำคัญที่สุดภาพที่เขาเอามาให้ดูอะคือมันเหมือนเลยนะ ขนาดกระเบื้องอะยังเหมือนเลย คือเขาเขียนออกมาได้ยังไงเนี่ย คือเราชอบเขาตรงนี้แหละ
นี่คืออีกเสียงหนึ่งจากลูกค้าคนพิเศษของพวกเรา
GINGGAANBAI, the ultimate outdoor living.